ค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาถ่ายหมูแดง เอ๊ะเดินไปไหนเดินไปไหน เนี่ยดูสิเห็นไหมหูลูกใครเขาจะไม่รักกันล่ะ เฮ้อเฮ้อไม่เอา มาหน้าพัดลมกันหมูแดง นั่งลงค่ะ นั่งลง นั่งลง นะเดี๋ยวเราจะให้หมูแดงน่ะ นั่งลงแล้วเราก็จะดูกันว่าหมูแดงท้องจริงๆหรือเปล่าพุงย้อยเลย กินก็เก่ง นอนลงหมูแดง เดี๋ยวเราขอสต็อปคลิปแป๊บนึงนะคะ เพื่อ ทำให้มันง่ายขึ้น นี่ค่ะ ง่ายขึ้นเยอะเลยนะหลับไปแล้ว วิธีทำก็ <laughs> แป๊บเดียวแต่เรานะคะจะทำให้ง่ายขึ้น เห็นไหมหมาท้องนะคะ ก็จะกินเก่ง กินเก่งมาก อย่างเช่นอาหารเม็ดนะคะ น้องเขาก็จะกินเก่ง นี่พุงก็จะใหญ่นะคะ ใหญ่ใหญ่ค่ะ หลับไปแล้ว หมาเขาเวลาเราจะพูดเสียงดังนะคะ เขาจะกลัวถ้ายิ่งพูดใส่หูเขา เขาจะกลัวค่ะ เพราะว่าเขาเจ็บในหูแก้วหูหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เวลาว่ารถกับข้าวผ่านหน้าบ้านเขาจะหอนใช่ไหมคะ เพราะว่าการหอนทำให้บรรเทาการเจ็บได้ค่ะ นี่ ดูน่องขาสิโกนขนแล้วเอาไปล้างทำเป็นน่องไก่ได้เลยนะเนี่ย สมบูรณ์มาก นี่ ไหนท้องใหญ่นมก็ยานแล้ว ถ่ายน้องตูดตังเขามาต่อท่อหน้าบ้านแล้วนะคะ ประมาณ2 นิ้ว ก็มืดหน่อย ใช่ไหมตังออกกล้องหน่อยลูก ตังออกกล้องหน่อย <laughs> ใกล้ผิดปกติ <laughs> ไม่เล่นด้วยขี้ม้อย โอ้โหกินข้าวหมดถ้วยเลยทุกคน ไอ้ถ้วยนู้นล่ะ อ๋อเหลือนิดนึง ก็จะมืดหน่อยนะคะ นี่ อยู่แดง <laughs> นะ ก็แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อว่าค่ะ เพราะว่าแอบถ่ายคลิป นะแค่นี้นะคะ ตั้ง ขามือหน่อย เร็วๆ ขามือ ขามือหน่อย ฮะ กอดหน่อย นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะจบคลิปแค่นี้เนาะ แค่นี้นะคะ นายสองตัว ยิ้ม หมูแดง หมูแดงยิ้ม แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย จูรุม